I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to
Decent hit! Big real game here.
as you fade away.
Well, that goal just serves to give them the momentum and psychological edge now at this stage, but for me, they've got to chase a winner.
As you fade away.
Tries a shot!
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday.
Nice ball, and he's, he's had a shot!
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Oh, he's onto this.
All of a sudden I don't look at anything the same way.
It's Lewandowski. Real chance!
Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray.
Sends it forward. Yeah, this kind of bold running will always get you in.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Shapes to shoot!
Just let me be me and I'll stay out of your way.
Goal! Bayern Munich!
I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought.
Follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการรีวิว Premium Pack นะครับผมใน eFootball สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็เห็นใส่เสื้ออาร์เซนอลนะครับผมยังครับ <laughs> ยัง ขออนุญาตมาที่บาเยิร์นมิวนิกก่อนนะครับผมตามผลโหวตแล้วกันนะ ขอบาเยิร์นมิวนิกก่อนนะครับผมบาเยิร์นเนี่ยก็จะเป็น Premium Club Pack นะครับผมซึ่งราคา สองพัน ทองนะครับผมก็จะมี Legendary หนึ่งตัวก็คือไดโยอุปาเมกาโน่นะครับเราจะได้อุปาเมกาโน่เนี่ยที่เป็น Legendary นะฮะหนึ่งตัวนะครับส่วนตัวอื่นในแพ็คของบาเยิร์นเนี่ยก็จะเป็น Featured Player ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เป็น Legendary ร่างแรกของอุปาเมกาโน่เลยนะครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ แปดสิบหก นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เช่นเคยครับ เดี๋ยวจะนำทางนะครับว่าเออควรจะใช้แผนไหนนะครับ ผมใช้ทีมชุดไหนนะครับ อัพไปในทางทิศทางไหนนะครับ แล้วก็แนวการเล่นจะเป็นแบบไหนนั่นเองนะครับผมอ่ะรับให้หมดเลยแล้วกันนะครับผมอุปาเมกาโน่แล้วก็จะมีเลวานดอฟสกี้นะครับผมคิมมิกนะครับนอยเออร์นะฮะนับบี้นะครับผมกอเลสกานะครับผมเดวิสนะครับซาเน่นะครับมุลเลอร์ครับผมปาวาครับผมมูเซล่าครับแค่นี้ครับผมหมดแล้วครับผมเซนเตอร์เนี่ยมีคนเดียวนะถ้าเกิดใครสังเกตนะครับสำหรับแพ็คบาเยิร์นเนี่ยนักเตะนะครับผมที่อยู่ในแพ็คนี้ทั้งหมดนะครับก็จะมีทีม play style เนี่ยไปในสาย Quick Counter นะครับผมซึ่งเป็นสายที่หลายคนชอบนะผมว่าสไตล์หลักๆก็จะเป็น Quick Counter กับ Possession Game นะครับผมที่เอาตามแบบส่วนใหญ่ที่ชอบกันนะครับผม Quick Counter น่าจะเหมาะสำหรับใครที่แบบชอบชิ่งต่อบอลไวสวนกลับไวๆนะครับนักเตะก็จะหาช่องดีนั่นเองนะครับแต่ว่าสไตล์อื่นก็สามารถอัพได้เหมือนกันนะครับสำหรับแพ็คพรีเมียมแบบนี้นะครับสไตล์อื่นเนี่ยก็ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ นะครับเนี่ยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด จะเป็น pattern แนวนี้หมดเลยทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสร้าง squad ใหม่เลยนะครับ game plan list นะครับสร้างอันที่สามเลยนะครับ create new นะครับจัดไปแล้วโค้ชนะครับผู้จัดการทีมนะครับแน่นอนฮะเราจะต้องใช้เจเกนคอปนะครับสายต่อบอลไวนะครับโอเคจัดไปครับเจเกนคอปก็มีทีม play style ที่เป็นเอ่อ quick counter เนี่ยแปดสิบเจ็ด นั่นเองนะครับผมส่วนแผนการเล่นนะครับแผนการเล่นเนี่ยถ้าดูจากรายชื่อนักเตะเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับผมเราอาจจะต้องใช้ สี่ หนึ่ง สอง สาม นะครับผมจริงๆก็มีแผนอื่นได้นะครับแต่ผมอยากจะแนะนำ สี่ หนึ่ง สอง สาม นะแต่ถ้าเป็น สี่ หนึ่ง สอง สาม ที่เกมแนะนำมานะครับผมก็จะ มีปีกที่ยืนสูงนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกสองคนที่ยืนสูงนะครับจะค่อนข้างยืนห่างกันถ้าเกิดว่าใครต่อบอลแบบไม่ชอบบอลยาวมากนักนะครับผมอาจจะต้องเปลี่ยนนะอ่ะอย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ team play style เป็น Quick Counter นะครับเปลี่ยนให้เข้ากันนะอ่ามันอาจจะยังน้อยอยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่นักเตะของบาเยิร์นลงเลยนะครับอ่ะใส่ลงก่อนเราใส่นักเตะลงทีมก่อนครับจะได้เห็นภาพนะครับมูเซล่านะครับแบ็คขวาครับปาวา หน้าต่ำนะครับมูลเลอร์มูลเลอร์ยืนยืน เอ เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับยืนปีกก็ได้แล้วตั้งเป็น เอส เอส ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบสไตล์เลยนะครับอ่าเพื่อจะให้มันเข้ากับทีมนะครับผมจะเอามูลเลอร์ยืน เอ เอ็ม เอฟ นะครับแล้วก็ซาเน่นะครับผมยืนปีกซ้ายนะครับแบ็กซ้ายเดวิสนะครับ โอเคเดวิสนะครับ เอ่อ ซี เอ็ม เอฟ นะครับกอเลสกาครับตรงนี้ ตั้งเป็น ซี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับ เอ เอ็ม เอฟ อีกตัวหนึ่งนะครับคุณอาจจะใช้มูเซล่าก็ได้นะครับแล้วก็เอากอเลสกาเนี่ยยืนเป็นตัวสำรองก็ได้นะครับจะบอกว่าเซนเตอร์ไม่ครบนะครับผมกองหลังไม่ครบนะฮะผมจะเอา เอ่อมูเซล่านะครับเป็นตัวสำรองไปนะครับผม ประตูนะครับนอยเออร์นะครับ ดี เอ็ม เอฟ ครับคิมมิกครับ ปีกขวานะครับนาบี้ปีกเนี่ยสลับกันได้นะปีกเนี่ยใช้ได้ทั้งซาเน่เอ่อนับบี้นะครับแล้วก็มุลเลอร์เลยนะครับผมสลับไปมาได้นะครับ หน้าเป้าแน่นอนครับผมเลวันดอฟสกี้นะครับ อูปาเมกาโน่ครับผมเซนเตอร์ครับ อ่ายืนอยู่ตรงนี้รอเลยนะฮะอีกคนหนึ่งก็คือฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์นะครับต้องบอกว่าคือเซนเตอร์เนี่ยมันไม่ครบนะฮะกองหลังมันไม่ครบนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้ นักเตะคนอื่นนะครับผมในสีเสื้อของบาเยิร์นนะครับแต่ดีนี้เนี่ยมีเบคเคนบาวเออร์ที่เป็น Legendary อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตใช้เบคเคนบาวเออร์นะครับยืนคู่กับอุปาเมกาโนไปเลยนะครับแต่รู้สึกว่าจะอัพไปแล้วนะฮะ อัพสายไหนไปเนี่ย Quick Counter ห้าสิบนะครับ Possession เจ็ดสิบห้านะฮะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปถัวเฉลี่ยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตาราง Excel นะฮะครบแล้วนะครับอ่ะได้ team play style อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับแต่เราต้องการ หนึ่งร้อย นะครับทีนี้ก่อนที่จะไปดูตาราง Excel นะว่าเออเราจะต้องเอ่อโจทย์เราจะเป็นยังไงเพราะว่าเออเบคเคนบาวเออร์เนี่ย team play style Quick Counter ไป ห้าสิบ ไปแล้วนะครับผมอัพไม่ได้แล้วด้วยนะครับจะให้ดูแผนการเล่นก่อนนะครับบางคนไม่ชอบแผนการเล่นนี้นะฮะคือชอบแผนนี้แหละนะแต่ว่าการยืนของปีกมันจะสูงหน่อยนะครับผมถ้าเกิดใครชอบยืนต่ำๆหน่อยนะครับแล้วยืน สี่ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับก็ให้ใช้ทีม ยุโรปนะครับ Others ยุโรปนะฮะ Others นะแล้วก็เลือกมาที่ชัคเตอร์โดเนตนะครับนี่ฮะใกล้ๆกับบาเยิร์นเลยนะครับขยับลงมานิดนึงนะครับอ่าเลือกชัคเตอร์โดเนตนะครับผมแล้วก็กลับไปที่เอ่อ game plan list ของเรานะครับ game plan ของเรานะครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยน formation นะครับ change formation เป็น default นะครับปาบเข้าไปอ่ะจะสังเกตเห็นว่า ปีกยืนต่ำลงมานะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกสองคนเนี่ยยืนต่ำลงมานะครับจะได้เชื่อมเกมกับคิมมิกนะฮะ ดี เอ็ม เอฟ ได้ง่ายหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบแบบยืนห่างกันนะครับผมก็ปรับตามนี้นะครับส่วนโลโก้นะครับผมเราก็กลับไปเปลี่ยนเป็นบาเยิร์นมิวนิกได้เหมือนเดิมนะครับ นะฮะกลับไปเป็นบาเยิร์นมิวนิกได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับเจเกนคอปเนี่ยมี team play style เท่ากับ แปดสิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำแต้ม team play style ของนักเตะ สิบเอ็ด คนในสนามเนี่ยให้ครบ หนึ่งพันสิบสี่ นะครับ เพื่อจะได้มี team play style ตัน หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ แต่ว่าโจทย์ของเราจะยากขึ้นนะครับ เพราะว่า ไอ ดี นี้นะครับผมเบคเคนบาวเออร์เนี่ยอัพไปแล้วนะครับผมอัพเต็มไปแล้วด้วยนะครับผมก็อัพเอ่อ Quick Counter เนี่ยไม่ได้อัพไว้นะครับ น่าจะอัพ stat ไว้อย่างเดียวนะครับ Quick Counter เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะยากหน่อยนะ ที่จะรวมให้ได้ หนึ่งพันสิบสี่ นะครับ ถ้าจะใช้ Beckenbauer นะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Beckenbauer นะครับ คุณอาจจะไปซื้อตัว Standard มาก็ได้นะครับ อาจจะเป็นซูเล่นะฮะเนี่ย มีประมาณนี้นะ ก็น่าจะเป็นซูเล่แหละครับที่เข้าข่ายมากสุดนะครับ ถ้าเกิดว่ากรณีไม่มีเบคเคนบาวเออร์นะครับซูเล่เนี่ยก็จะมี team play style Quick Counter เจ็ดสิบเก้า นะ เออ ได้อยู่นะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้เอ่อเบคเคนบาวเออร์นะครับผม นี่ Quick Counter เจ็ดสิบเก้า เลยนะครับ เหมาะเลยนะฮะ แต่ในที่นี้นะครับผมก็เราเอาตามโจทย์นะครับ เราจะใช้เบคเคนบาวเออร์นะครับ ซึ่งมี Quick Counter ห้าสิบ นะครับ แล้วก็อัพเพิ่มไม่ได้แล้วด้วยนะครับผม <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับผม team play style ของเรา ไอ ดี นี้เนี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ แปดร้อยห้าสิบ นะครับ จะต้องรวมให้ได้ หนึ่งพันสิบสี่ แต้มนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันเลยนะครับ มาเนโอนอยเออร์นะครับผมจะเป็น เก้าสิบเก้า นะครับผมอุปาเมกาโน่นะฮะ เก้าสิบเก้า นะครับเบคเคนบาวเออร์ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ เดวิสนะครับผม เก้าสิบเก้า นะครับ ปาวา เก้าสิบเก้า นะครับ คิมิกก็คงต้อง เก้าสิบเก้า นะครับ กอริสกา เก้าสิบเก้า นะครับ มุลเลอร์ก็คงต้อง เก้าสิบเก้า นะครับ ปีก ปีกถ้าเราใส่ เก้าสิบเก้า อีก สอง ตัว โอ้ย เลยครับผมก็เอานับบี้ไว้ตัวหนึ่งนับบี้ เก้าสิบ ไม่ถึงฮะ นับบี้ เก้าสิบ ไม่ถึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาเลวานไปอัพ team play style เนี่ยมันจะไม่ตันร้อยนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้เลวานตันร้อยนะครับ คุณจะต้องไม่อัพ team play style ให้กับเลวานเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราเสียสละตัวอื่นดีกว่านะอ่ะเราเหลือเลวาน แปดสิบ เหมือนเดิมนะครับผมนับบี้ก็คงต้อง เก้าสิบเก้า ไป โอเค มันจะ เฮ้ย เก้าสิบเก้า ไม่ใช่ เก้าร้อยเก้าสิบ เก้าสิบเก้า ไปนะครับผม หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด นะครับอ่ะโอเค น่าจะต้องประมาณนี้นะครับ ก็คือ เก้าสิบเก้า หมดทุกตัวเลยนะครับผม ยกเว้นเลวานนะฮะ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เลวาน แปดสิบ นะครับ โจทย์ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ลองคำนวณดูนะฮะ ใช้เครื่องคิดเลขในแอปมือถือก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องใช้ Excel ไม่ต้องขอตาราง Excel ผมก็ได้นะครับ คำนวณเอาเลยครับผมว่า สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ย team play style Quick Counter ของคุณน่ะถึง หนึ่งพันสิบสี่ หรือเปล่านั่นเองนะครับ อ่ะ เราเอาตามนี้นะครับสำหรับโจทย์ของ ไอ ดี นี้ ทีนี้นะฮะ เราก็จะมาทำเวลตันให้กับนักเตะทุกคนในในแพ็คนี้นะครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
อ่ะ ครบเรียบร้อยนะครับผม เราก็มาไล่อัพเลยนะครับ จำง่ายๆว่าเมื่อกี้จากตารางของเราใช่ปะจำง่ายๆเลยนะครับ ตาม Excel นี่นะ คือเราอัพทุกคนเนี่ยเป็น เก้าสิบเก้า หมดเลยนะครับ ยกเว้นเลวานเราไม่อัพเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคิมมิกนะครับผม อัพนี่หมายถึงว่า team play style ที่เป็น Quick Counter นะ เก้าสิบเก้า นะครับ คิมมิก
Against people who
A few moments later.
ลองย้อนกลับไปดูในทีมของเรานะครับ ถ้าเราคำนวณถูกต้องเนี่ย ทีม play style โดยรวมของทีมเรานะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย พอดีนะครับ โอเค หนึ่งร้อย พอดีนะครับผมต่อไปเราจะไปอัพ stat นะครับ ผมเริ่มตามตำแหน่งแล้วกันนะครับนอยเออร์ครับ ประตูก่อนเลย ประตูก็ค่าพลัง สาม อย่างของประตูนี้นะครับ นี่ กด suggest ก็ได้ครับ ง่ายดีประตู โอเค เป็น เก้าสิบสี่ ครับ เซนเตอร์เนี่ยเอ่อเบคเกนบาวเออร์เนี่ยเราอัพไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเอ่อของเก่าอัพไว้อยู่แล้วนะครับ ก็เหลืออุปาเมกาโนอีกคนนึงนะครับ อุปาเมกาโนเนี่ยจะมี สิบสี่ เวลนะครับ ก็จะมี progression point เยอะกับเยอะกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบสี่ แต้มนะครับเอ่อ defending นะครับ เราอัดแน่นอนสำหรับเซนเตอร์นะครับผม aerial strength นะครับผมอัดไปก่อน สี่ ได้ ห้า ได้ ห้า ได้อย่างละ หก ได้อย่างละ หก นะครับ ได้อย่างละ เจ็ด ได้อย่างละ เจ็ด นะครับ เหลือ สี่ แต้มนะครับ ก็เพิ่มนี่เลยครับผมก็จะเป็นเอ่อ speed นะฮะกับ stamina นะ <laughs> speed กับ stamina นะครับ ก็เป็น สี่เจ็ดเจ็ด นะครับ ลองดูมันก็จะได้อยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับสำหรับสายนี้ของอุปาเมกาโนนะครับ โอเค จัดไป ต่อไปแบ็กซ้ายก่อนนะครับแอนดูรูบสันไม่เกี่ยว <laughs> แบ็กซ้ายนะครับเดวิสนะครับเดวิสนะครับ กด suggest ดูนะครับ ก็เพิ่ม passing เพิ่ม dribbling นะครับ dexterity lower body strength นะครับ เพิ่มเกมรุกด้วยนะ เอ่อโอเค เอาเกมรุกออกนิดนึง อ่าเพิ่ม defending ไปหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ เก้าสิบสอง นะครับ โอเค แบ็กขวานะครับผม แบงจะแบงปาวา จริง ๆ ปาวาก็เล่นเซนเตอร์ได้นะ เออคุณจะแบบพลิกแพลงก็ได้นะครับผมเอาตัวอื่นของบาเยิร์นเนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีเบคเคนบาวเออร์นะครับ เอาปาวามาเล่นเป็นเซนเตอร์ก็ได้นะครับ แล้วก็หาแบ็คขวาใหม่สักตัวหนึ่งนะฮะ กด suggest ดูนะครับ แต่ถ้าเป็นสายแบ็คขวากับสายเซนเตอร์มันจะคนละคนละแนวกันนะ ถ้าสายแบ็คขวาเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มเอ่อ dribbling เพิ่ม passing dexterity หน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะไปอัพปาวาเป็นสไตล์เซนเตอร์คุณต้องอัพที่ aerial strength กับ defending นะครับ อ่ะทีนี้เราอัพเป็นแบ็คขวานะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผมก็ได้อยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ หรือคุณจะจัดอีกแนวหนึ่งก็ได้นะ ผมเบรกนิดนึงเผื่อใครอยากจะใช้ชุด นักเตะที่อยู่ในแพ็คบาเยิร์นทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวจริงเลยนะครับ คุณจะเอาแบบนี้ก็ได้นะ คุณจะเอามูเซล่าลงมาแทนเบคเคนบาวเออร์แบบนี้ใช่ปะแล้วคุณเอาปาวามาเล่นเป็นเซนเตอร์นะครับ คุณเอาคิมมิกนะฮะมาเล่นเป็นแบ็คขวานะครับ แล้วก็เอากอเรสกาเนี่ยมาเล่นเป็น ซี เอ็ม เอฟ ตรงนี้นะครับผม แบบนี้มันถามว่าได้ไหมได้นะครับเอามูเซล่าเป็น เอ เอ็ม เอฟ ได้ไหมได้ครับผม แต่ว่าผมไม่อยากแนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ดี เอ็ม เอฟ เนี่ยมันจะไม่มีแบบตัวตัดเกมเลยนะครับ คือเอ่อกอเรสกาเนี่ยเขาจะเป็น box to box นะครับ ถ้าเกิดคุณใช้แบบนี้เนี่ยโอเคมันลงทีมลงตัวพอดีเลยครับ แต่ว่าอาจจะมีจุดอ่อนนะฮะอาจจะมีจุดอ่อนที่ที่เกมรับด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครมีเบคเคนบาวเออร์นะครับหรือว่ามีซูเล่นะแล้วแต่นะครับผมก็อยากจะให้มีมิดฟิลด์ตัวตัดเกม ก็ยังอยากจะให้เป็นคิมมิกเนี่ยที่ยืน ดี เอ็ม เอฟ นะครับผมจะดีกว่ากอเรสกานั่นเองนะครับผมก็ลองไปคิดดูฮะว่าคุณชอบแบบไหนนะครับ เพราะถ้าเกิดคุณจะวางตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่ตำแหน่งหลักเนี่ยมันจะต้องอัพคนละสายเลยนะครับผมก็พยายามคิดดีๆนะว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับผมคิมมิกนะคิมมิกผมจะวางเป็น ดี เอ็ม เอฟ นะครับผมมันก็จะเอ่อเพิ่มตัว defending ด้วยนะครับนี่อัด defending ไปก่อนนะครับ passing ออกนิดนึงก็ได้อะอัด defending หน่อยนะครับเพราะว่า ตัวรับนะครับผมก็ต้องเน้นหน่อยนะ โอเค เก้าสิบห้า นะครับ จริงๆก็สายสมดุลนะสำหรับคิมมิกนะกอเลสกาครับนี่เป็น box to box นะครับกอเลสกา lower body strength ไปก่อนนะครับเป็น สี่ ไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็น box to box นะครับผมอันนี้ก็จะต้องอัด speed กับ stamina หน่อยโดยเฉพาะ stamina นะครับผม passing ออกหน่อยก็ได้อะ เพิ่ม dexterity นะครับเติมนิดนึงนะครับตามนี้แล้วกันนะ passing แล้วกันนะครับเอา defending ออกนะครับอ่ะแล้วแต่สายเลยนะครับผมชอบแบบไหนอ่ะอันนี้ก็สายเติมเกมนิดนึงนะครับผม เก้าสิบสาม นะครับต่อไปตัวรุกนะครับผมใส่โมเซล่าก่อนนะ ในทีมนี้เราใส่เป็นตัวสำรองไว้นะครับแต่ว่าแล้วแต่คุณเลยถ้าเกิดชอบสไตล์นะครับผมแล้วกด suggest เนี่ยเพิ่มเอ่อ shooting passing นะครับ dribbling นะครับผมเอ่อ lower body strength นะครับผมก็เพิ่มตัวนี้อาจจะไม่ต้องเพิ่มก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นตัวสำรองเหมือนที่ผมใช้นะครับผมก็เพราะว่าตัวนี้มันจะไปเพิ่มตัว stamina นะครับผมตัวสำรองไม่ต้องเพิ่ม stamina ก็ได้นะก็ไปเพิ่ม shooting ไปนะครับผมอ่ะโอเคลองดูนะครับเป็น เก้าสิบ นะครับ เห็นไหมว่าวิธีการอัพนักเตะเนี่ยมันสามารถที่จะประยุกต์ได้หลากหลายนะครับผมมันอาจจะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาไปใช้งานแบบไหนนะครับบางคนเนี่ยอยากจะอัพนักเตะให้แบบว่าค่าพลังสูงที่สุดนะครับแต่ว่าเอาไปใช้ไม่ได้ใช้ประโยชน์สูงสุดจากค่าพลังที่อัพไปนะครับผมตัวเลขค่าพลังสูงตันร้อยตันเก้าสิบเก้าสูงกว่าตัวอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณใช้มันถูกต้องตามที่เราอัพมานะฮะไปครับโทมัสมุลเลอร์นะครับมุลเลอร์นี่เราอัพเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับเราเล่นเป็น เอ เอ็ม เอฟ นะครับผมก็เพิ่ม passing นิดนึงนะ dribbling ลดลงนิดนึงก็ได้ครับ dexterity ตรงนี้ความอึดอ่าเพิ่มไหมเพิ่มนิดนึงก็ได้ครับผมเป็น dummy runner นะเป็นตัววิ่งนะต้องใช้แรงงานนิดนึงนะครับ shooting เพิ่มนิดนึงอ่ะโอเคก็เป็น เก้าสิบสอง นะครับเอานับบี้ก่อน นับบี้ปีกนะครับผมก็จะเป็นเพิ่ม speed นะครับผมนี่ dexterity นะฮะ acceleration เกมรุกนะครับผม offensive awareness นะครับ balance ตัวนี้ก็จะเพิ่ม speed นะครับแล้วก็ stamina นะฮะก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับปีกนะก็จะสายแบบนี้เลยนะครับ เก้าสิบสี่ นะครับซาเน่ก็เหมือนกันครับสายปีกนะสายปีกจรวดนะครับผมก็กด suggest ไปนะครับมันก็จะไปเพิ่ม speed dexterity dribbling นะครับก็ตามนี้เลยครับ pattern ปีกเลยนะครับ เก้าสิบสอง นะครับ ส่วนเลวันดอฟสกี้นะครับจริงๆเนี่ยผมอยากให้เลวันดอฟสกี้เนี่ยเป็นเอ่อเป็น legendary แทนอุปาเมกาโน่นะ <laughs> ไม่รู้ดิเลวันดอฟสกี้นะครับผมหน้าเป้านะแน่นอนครับเราก็จะต้องอัพ shooting นำนะครับกับ dexterity นะฮะสองอย่างนี้นะครับผม สี่ สี่ พอดีเลยนะครับผมก็จะได้อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะเดี๋ยวบวกโบนัสอีก สาม นะครับก็เป็นตัน หนึ่งร้อย นะครับถ้าเกิดว่าคุณเอาเลวันดอฟสกี้นะฮะไปอัพทีม play style ด้วยเนี่ยมันก็จะไม่ได้ตัน หนึ่งร้อย นะครับจะไม่ถึง เก้าสิบเจ็ด แบบนี้นะครับอ่ะเลวานตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูทีมของเรานะครับว่านักเตะแต่ละคนที่เราอัพไปเนี่ยจะได้โบนัสเพิ่มมาเป็นเท่าไหร่นะครับผมนอยเออร์นะครับผมจาก เก้าสิบสี่ เป็น เก้าสิบเจ็ด นะฮะเพิ่มสามนะครับอุปาเมกาโน่นะครับเก้าสิบสาม เก้าสิบห้า เพิ่มสองนะครับผมเบคเคนบาวเออร์เนี่ยอัพไว้อยู่แล้วนะครับคือไม่ได้อัพ team play style เลยนะครับรู้สึกจะอัพ stat อย่างเดียวนะครับเก้าสิบหก ก็เป็น เก้าสิบแปด นะครับผมแบ็กซ้ายเดวิสนะครับเก้าสิบสอง เป็น เก้าสิบสี่ นะครับแบ็กขวาปาวาครับผมเก้าสิบ เป็น เก้าสิบสามนะฮะเพิ่มสามนะครับ โยชูคิมิกนะครับเก้าสิบห้า เป็น เก้าสิบแปด นะครับเพิ่มสามนะครับผมเอ่อลีออนกอเรสกานะครับผมเก้าสิบสาม เป็น เก้าสิบหก เพิ่มสามนะครับผมโทมัสมุลเลอร์เก้าสิบสอง เป็น เก้าสิบห้า นะเพิ่มสามนะครับผมปีกซ้ายนะครับซาเน่เก้าสิบสอง เป็น เก้าสิบห้า เพิ่มสามนะครับผมนาปี้นะครับผมเอ่อเก้าสิบสี่ เป็น เก้าสิบเจ็ด เพิ่มสามนะครับและเลวันดอฟสกี้เก้าสิบเจ็ด เป็น หนึ่งร้อย นะครับผมเพิ่มสามนะครับผมนี่ฮะโจทย์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะครับบางคนอาจจะไม่ได้ใช้เบคเคนบาวเออร์นะครับผมอาจจะใช้ปาวามาเล่นเป็นเซนเตอร์อย่างที่บอกไปนะครับแล้วเอาคิมมิกเนี่ยมาเล่นเป็นแบ็คขวานะครับแล้วก็เอาเอ่อกอเลสกาเนี่ยมาเล่นเป็น ซี เอ็ม เอฟ ตรงนี้นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับหรือคุณอาจจะใช้ซูเล่ก็ได้นะครับผมตามที่แนะนำไปนะครับมันสามารถพลิกแพลงได้หมดนะครับแต่ณที่นี้นะครับ ไอ ดี นี้นะเราก็จะจัดตามโจทย์ที่เราคิดว่าเหมาะสมนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเกมรับมันจะรั่วไปถ้าเกิดว่าไม่มีคิมมิกยืน ดี เอ็ม เอฟ นะครับ Premium Pack Bayern Munich นะครับก็เป็นอีกแพ็คหนึ่งนะที่หลายคนให้ความสนใจเพราะว่านักเตะส่วนใหญ่ที่อยู่ในแพ็คนี้เนี่ยมีค่าพลังสูงนะครับค่าพลังสวย แล้วก็เป็นนักเตะดังๆทั้งนั้นแหละครับขึ้นชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมแล้วลงตัวจริงๆนะครับทุกขุมกำลังนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับผมการจัดทีมสำหรับแพ็คบาเยิร์นนี้นะฮะก็ทำได้หลายรูปแบบเลยนะครับผมคุณอาจจะใช้เบคเคนบาวเออร์มาช่วยก็ได้นะครับหรือว่าคุณจะยัด สิบเอ็ด ตัวในแพ็คนี้เนี่ยลงสนามพร้อมกันก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเลยนะครับผมบาเยิร์นแพ็คนี้ก็เป็นสไตล์ quick counter ด้วยนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับสำหรับ Premium Pack Club Pack ต่างๆเนี่ยไม่ชอบสไตล์ที่มากับนักเตะนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผมนักเตะ featured player ที่อยู่ในแพ็คแต่ละแพ็คเนี่ยก็จะมี team play style อื่นที่ไม่ใช่ team play style หลักเนี่ยเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ นะครับดูจังหวะนี้เลวันดอฟสกี้ แล้วเลวานล่างนี้เนี่ยตัน หนึ่งร้อย เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อัพ team play style อย่างที่ผมทำในคลิปนี้นะครับ มาอีกแล้วครับเลวันดอฟสกี้หลุดมาแบบนี้ต้องได้สิครับ stunning คือบางทีเราไม่จำเป็นต้องยิง stunning ก็ได้นะ <laughs> ไปเน้นสะใจไปหน่อยนะครับผมมันก็เลยเสียจังหวะบางทีก็ใช้เวลาแต่งมากเกินไปนะครับ เราจะเน้นเล่นออกด้านข้างก็ได้นะครับ ปีกทั้งสองข้างนี่ก็จี๊ดจ๊าดเหลือเกินนะครับซาบี้ซาบี้ <laughs> ซาเน่กับนาบี้เป็นซาบี้เฉย <laughs> หยอกหยอกหยอกมูซาร่าครับเปิด stunning เข้าไปนาบี้ ทุกตัวเนี่ยพร้อมจบสกอร์หมดเลยนะครับ ดูนาบี้ครับให้ที่เลวันดอฟสกี้ <laughs> นี่ตัวจบสกอร์สุดเก่งแล้วท่าดีใจของเลวันดอฟสกี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์แล้วนะครับสำหรับเกมภาคนี้นะครับ เป็นตัวพักครับ มารอจังหวะเพื่อนเติมไปแล้วครับมูลเลอร์แตะแต่งลูกนี้แล้วหวดชนคนเสา มูลเลอร์มาอีกครั้งหนึ่งครับคิมมิกพร้อมเติมอะคิมมิกพร้อมเติมยึกยึกยึกยักหน่อยครับรอจังหวะเลวันดอฟสกี้แทงตรงนี้ เราจะเล่นสายสวนกลับแบบสายทำชิ่งต่อบอลแล้วแทงทะลุช่องให้กับเลวานจบสกอร์ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเล่นออกปีกให้ปีกตบเข้ามาให้กับเลวานก็ได้หรือจะให้ปีกเนี่ยเป็นตัวจบสกอร์ก็ได้นะครับส่วนเกมรับของแพ็กบาเยิร์นนะครับเสียดายอย่างเดียวนะครับไม่มีซูเล่มาด้วยนะผมว่าถ้าเกิดมีซูเล่มาด้วยเนี่ย perfect สมบูรณ์แบบเลยนะครับผมแต่เซนเตอร์ของบาเยิร์นที่เป็นตัวหลักนะครับผมก็จะไม่มี Destroyer นะครับอุปาเมกาโนเบคเคนบาวเออร์เนี่ยก็จะเป็นบิวอัพนะครับผมส่วนซูเล่เนี่ยก็จะเป็น Extra Front Man นะครับความดุดันในการเข้าสกัดเนี่ยก็อาจจะน้อยกว่าตัว Destroyer นิดหนึ่งนะครับสำหรับเซนเตอร์ส่วนคิมมิกถือว่าเป็น ดี เอ็ม เอฟ ที่สารพัดประโยชน์นะครับสามารถเล่นแบ็กได้นะครับผมแต่เกมรับก็เป็นสายสมดุลนะคือไม่ได้แบบสายเกมรับจ๋านะครับถึงแม้ว่าเราจะอัพเอ่อ defending แบบตันๆแล้วนะครับผมก็ต้องอาศัยความใจเย็นนิดหนึ่งนะครับในการตั้งรับมานะครับ มาดูจังหวะของมุลเลอร์ครับตัววิ่งป่วนมาแล้วแต่แต่งนิดนึงครับแล้ว fake shot ดึงกลับมาหนึ่งจังหวะแล้วเข้าสาย <laughs> ยิงจังหวะแรกก็เข้าไปแล้ว <laughs> แต่ผมสังเกตนิดนึงนะว่าอุปาเมกาโน่ภาคนี้แปลกๆนะ <laughs> ไม่รู้หรือว่าผมคิดไปเองไม่รู้เหมือนกันนะครับมันมีจังหวะแบบเอ่อวกไปวนมานิดนึงจังหวะรับบอลแบบดักได้แล้ววนไปวนมานะฮะอาจจะเป็นที่เราบังคับด้วยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นที่จังหวะเกมด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ดูจังหวะเลวันดอฟสกี้ชงให้มูเซล่าบ้างแต่เกมรุกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับบุกมันสะใจนะครับผมสาย quick counter นะฮะตัวนักเตะตัวรุกทุกตัวเนี่ยพร้อมจบสกอร์หมดเลยนะครับผมตัวปิดทองหลังพระอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือกอเรสกานะครับถือว่าเป็นตัวที่โอ้โหนี่ขาดไม่ได้เลยนะพักหลังนี่ขาดไม่ได้สำหรับแพ็คบาเยิร์นเลยนะครับเป็นตัว box to box อะถ้าเราใส่ตัวรุกแบบ เอ เอ็ม เอฟ โดยธรรมชาติเลยทุกตำแหน่งเลยผมว่าอาจจะเล่นลำบากนะครับผมเกมรับนะผมว่ามันต้องมีตัวเชื่อมด้วยนะครับถึงแม้จะเป็นเกมรุกก็ตามนะครับมาเองเลยกอเรสกาแล้วค่าพลังสวยด้วยนะกอเรสกา เอาจริงๆหลังจากที่ผมได้ซื้อมาแพ็คนี้ผมก็ซื้อเหมือนกันนะฮะคือก็เอาไปลองเล่นไต่ rank เนี่ยจาก ดี เก้า ไป ดี ห้า เนี่ยแป๊บๆเดียวนะฮะคือแบบขึ้นพวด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 เลยนะครับผมชนะพวดพวด <laughs> แต่ก็ลองไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมก็เป็นชอบสายลองไงแบบไม่ได้ผูกติดกับทีมใดทีมหนึ่งหรือว่านักเตะคนใดคนหนึ่งเป็นหลักนะครับผมชอบเปลี่ยนแนวไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะได้มีความรู้นิดนึงนะครับเวลามาพูดหรือมารีวิวเนี่ยจะได้เปรียบเทียบกับนักเตะแต่ละสไตล์ได้ถูกนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวบางคนก็อาจจะบอกว่าเออให้นักเตะเก่งแค่ไหนนะครับให้ทีมเก่งแค่ไหนนะฮะถ้าเล่นไม่เก่งนะครับก็ไม่เก่งอ่ะคนละเรื่องนะครับนี่เรารีวิวนักเตะครับเราไม่ได้รีวิวฝีมือคนเล่นนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องแยกแยะให้ออกนะครับผมในการรีวิวนักเตะหรือว่าแพ็คต่างๆนั่นเองนะครับผมเราดูที่ฝีมือเท่ากันนะครับผมนักเตะต่างกันจะเป็นยังไงนะเราไม่ได้มาบอกว่าเออตัวธรรมดาก็ขึ้น ดี หนึ่ง ได้นะครับตัวที่ไม่ต้องอัพเลยเวลหนึ่งก็ขึ้น ดี หนึ่ง ได้นะครับได้ครับถ้าคนเก่งนะฮะแต่ถ้าคนไม่เก่งนะครับผมให้ แพ็คเก่งแค่ไหนนักเตะค่าพลัง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะก็ขึ้น ดี หนึ่ง ไม่ได้นะครับผมเราไม่ได้พูดเรื่องนั้นสำหรับการรีวิวนักเตะนะครับผมเราพูดถึงว่าภาพรวมนะครับความสามารถของผู้เล่นเท่ากันหมดเนี่ยนักเตะต่างกันจะเป็นยังไงนะครับนั่นคือการรีวิวนักเตะไม่ได้รีวิวฝีมือคนเล่นนั่นเองนะครับผม แต่มันก็จะดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าเราได้เล่นทีมที่เราชอบนะครับผมสไตล์การเล่นที่เราใช่นะเราถนัดนะครับนักเตะที่เราโอ้โหเล่นแล้วเข้ามือนะครับมันก็จะได้เปรียบนะฮะกว่าที่เราจะไปเล่นทีมที่ไม่รู้ว่าเออเล่นแบบไหนดีสเปะสปะนะครับถ้าเรารู้ทางเรารู้แกวนะครับว่าเออเล่นแบบไหนเราชอบเราเข้ามือและเราสามารถเล่นได้ยาวๆนะครับก็จัดไปเลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมแพ็คบาเยิร์นก็เป็นอีกแพ็คหนึ่งที่การ์ดโคตรสวยครับ การ์ดสวยมากนะครับผมสำหรับนักเตะที่เป็นเซตเดียวกันนะครับผมหวังว่าในอนาคตนะอยากจะให้มี buff เพิ่มหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเอานักเตะจาก full team แบบนี้เนี่ยน่าจะได้ boost เนาะสักบวกหนึ่งบวกหนึ่งเพิ่มไปอีกหน่อยนะผมว่าไม่แน่นะอนาคตอาจจะมีนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับบาเยิร์นช่วงนี้น่าเล่นเพราะว่าโอ้โหไม่รู้ไปกินอะไรมาครับฟอร์ม A โอ้โหดูฟอร์ม A ทุกคนเลยปะเนี่ย โอ้โหดูดิ ฟอร์ม A หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวต้องรอดูว่าเออพฤหัสหน้าจะอัปเดตหรือเปล่านี่ครับตอนนี้เนี่ยฟอร์ม A หมดเลยนะครับผมน่าเล่นสุดๆนะครับผมอุปาเมกาโน่กับเบคเคนบาวเออร์ฟอร์ม B เพราะว่าเป็น Legendary Card นะครับบาเยิร์นนะครับเป็นทีมที่มีนักเตะค่าพลังสูงหลายตัวนะครับผมแล้วก็น่าสนใจด้วยแถมเป็น quick counter ที่หลายคนชอบด้วยนะครับโอเคนะครับสุดท้ายนี้นะฮะต้องขอขอบคุณคุณไกด้วยนะครับผมที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวแพ็คบาเยิร์นคลิปนี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
I've changed for the better this time.
Sends it forward. Yeah, this kind of bold running will always get you in. Shapes to shoot!
I thought I would never be fine.
Goal! Bayern Munich!
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long